สวัสดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน เช้านี่มามัดข้าวขึ้นคันแท สิแช่น้ำครับ มัดข้าวขึ้นคันแทไว้ รถเกี่ยวบ่เบิด รถย้านหล่ม เขาก็เลยบ่ลงให้ ก็เลยมาเกี่ยวเองบาดนี้ เกี่ยว มามัดไว้ เกี่ยวไว้เมื่อวาน เกี่ยวอีก 4 มื้อสิแล้ว จะบ่แล้ว โอ้ย งานหนัก เอามามัดกองไว้นำคันแทครับ มัดกองไว้นำคันแทไว้เป็นนั่น ยังหลายเติบ ยังอยู่ประมาณ 2 ไร่ บ่แล้วเลย มันตกหน้าดินแล้วบาดนี้ รถเกี่ยวข้าวบ่กล้าลงบาดนี้ สิได้จ้างคนมาเกี่ยวบ่จัก ครับ เรียงไว้เป็นแถว ให้มันแห้ง แห้งก็สิกองไว้ รอรถมาสีบาดนี้ ครับ กองไว้ ม้วนแหอันนี้แห้งก็บ่ ม้วนมันแช่น้ำเกี่ยวขึ้นมาไว้ ย้านมันเน่า ครับ เดี๋ยวหลายเติบอยู่ ข้าวเหนียว ครับ เดี๋ยวมัดไว้ เป็นคันแทไว้ ม้วนตาใหญ่ 7 ไร่ก็เกี่ยวแล้วแล้วครับ เอาไปขายก็บ่มีราคา โลละ 8 บาท 9 บาท ถ้าข้าวเปียกแน่ เลยตาก